สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องหนังเศร้าๆนะครับอ้างอิงจากบทความ 5 อันดับหนังเศร้าตลอดกาลของช่อง BanYaiMovie เขาคัดมาเนี่ยที่ว่ากันว่าเรียกน้ำตาได้มากที่สุดเลย มาดูกันครับว่าทำไมหนังพวกนี้มันถึงแบบทัดใจคนดูจัง
สวัสดีค่ะ ใช่เลยค่ะ บางทีการดูหนังเศร้าๆ มันก็เหมือนได้ปลดปล่อยนะคะ หรือแบบช่วยให้เราเข้าใจคนอื่นมากขึ้นด้วย อย่างที่เขาเกริ่นไว้นั่นแหละค่ะ
โอเค งั้นเริ่มเลย อันดับ 5 ครับ Hachi A Dog's Tale ปี 2009 เรื่องความผูกพันของศาสตราจารย์กับหมาอากิตะเจ้าฮาจิ ที่รอเจ้าของกลับบ้านที่สถานีรถไฟทุกวันเลย
อืม
แม้เจ้าของจะเสียไปแล้วนะ มันก็ยังรอ รอเกือบ 10 ปีนะครับ เรียบง่ายมากแต่แบบโหน้ำตาซึม
ใช่ค่ะ จุดเด่นของฮาจิเลยคือมันใช้ความซื่อสัตย์ของหมาเนี่ยแหละค่ะ มาสะท้อนความผูกพันที่มันลึกซึ้งมากๆ เป็นความรักที่บริสุทธิ์จริง ๆ ความเศร้ามันเลยมาจากความงามของความภักดีแบบที่ไม่ต้องการอะไรตอบแทนเลยค่ะ
จริงครับ จากความภักดีของน้องหมา มาอันดับ 4 นี่คนละแนวเลย The Green Mile ปี 1999 อันนี้เป็นเรื่องในแดนประหาร
อืเรื่องนี้ก็คลาสสิกนะคะ
ใช่ครับ เล่าขานผู้คุมที่ทอมแฮงส์เล่นนะครับ เขาไปเจอจอห์นคอฟฟี่ นักโทษตัวใหญ่ยักษ์ ผิวดำ แต่มีพลังวิเศษรักษาคนได้
แต่ดันต้องคดีร้ายแรงใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ประเด็นคือความขัดแย้งนี่แหละ บุคลิกเขาอ่อนโยนมาก เหมือนเด็กเลย แต่ข้อกล่าวหานี่โหดร้าย แล้วผู้คุมก็เชื่อว่าเขาบริสุทธิ์แน่
คือความเศร้ามันมาจากความอยุติธรรมเต็มๆเลยค่ะ การที่เราต้องเห็นสิ่งดีๆ คนดีๆ ถูกทำลายไปเพราะอคติ เพราะความโหดร้ายของคนอื่น มันเจ็บปวดนะแบบว่าทำไมโลกมันเป็นแบบนี้อะไรแบบเนี้ยค่ะ
แล้วการที่เขามีพลังพิเศษนี่ยิ่งทำให้รู้สึกแย่ไปอีกไหมครับ แบบคนดีมีประโยชน์ขนาดนี้ทำไมต้องเจออะไรแบบนี้
แน่นอนเลยค่ะ พลังวิเศษนั่นเหมือนเป็นตัวแทนความดีงาม ความบริสุทธิ์ที่สุดแล้วเพราะคนแบบนี้ต้องมาตาย เพราะคนอื่นเข้าใจผิด กลัวหรือเกลียดชังเนี่ย มันยิ่งตอกย้ำความสูญเสียที่แบบน่าเศร้ามากๆเลยค่ะ
ครับผม ถ้า Green Mile เศร้าเพราะความอยุติธรรม เรื่องต่อไปอันดับ 3 นี่มาแนวความรักของพ่อเลย Life is Beautiful ปี 1997
La Vita è Bella อ่า เรื่องนี้ก็สุดๆเหมือนกันค่ะ
หนังมันแบ่งครึ่งชัดเจนเลย ครึ่งแรกนี่สดใสมาก กุยโด ผู้ชายชาวยิว ใช้ความตลก ความสดใสเนี่ยจีบผู้หญิงจนได้แต่งงานกัน
ใช่ค่ะ romantic comedy เลยช่วงแรก
แต่ครึ่งหลังนี่สิ พลิกเลย ครอบครัวโดนส่งไปค่ายกักกันนาซี
อืม
แต่ความเศร้าหลักๆ มันมาจากตรงนี้ครับ คือพ่อพยายามโกหกลูกชายตัวเล็กๆ ว่าไอ้ความโหดร้ายในค่ายเนี่ย มันเป็นแค่เกมนะลูก แข่งกันเอารถถังเป็นรางวัล
โอ้โห คือพลังความรักของพ่อจริง ๆ ค่ะที่พยายามจะปกป้องจิตใจลูกให้ถึงที่สุด ความเศร้ามันเลยซ้อนกันอยู่ คือเรารู้อยู่แก่ใจว่าความจริงมันโหดร้ายแค่ไหน แต่เราก็เห็นภาพพ่อที่พยายามสร้างเสียงหัวเราะ สร้างจินตนาการให้ลูก ท่ามกลางนรกบนดินแบบนั้น เป็นความเสียสละที่แบบอธิบายไม่ถูกเลยค่ะ มันยิ่งใหญ่มาก
จำได้เลยครับ อารมณ์หนังคนละม้วนเลยจริง ๆ เอาละครับ จากความรักความเสียสละมาสู่อันดับ 2 Schindler's List ปี 1993
เรื่องนี้สร้างจากเรื่องจริงด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เรื่องจริงของออสการ์ชินเลอร์นักธุรกิจชาวเยอรมันเลย ที่เขาใช้โรงงานใช้เส้นสายทรัพย์สินส่วนตัวช่วยชีวิตชาวยิวไว้เป็นพันคนเลยนะ ในช่วงโฮโลคอสต์
หนังส่วนใหญ่เป็นภาพขาวดำด้วยใช่ไหมคะ มันยิ่งเพิ่มความรู้สึกสมจริงกดดัน
ใช่เลยครับ ภาพขาวดำนี่แหละที่ทำให้มันดู real แล้วก็หดหู่มาก
ความเศร้าของเรื่องนี้มันไม่ได้มาเป็นฉากพีคๆแบบกระแทกตุ้มเดียว แต่มันค่อยๆ ซึม ค่อยๆ กัดกินใจเราไปตลอดเรื่องเลยค่ะ มันคือภาพสะท้อนโศกนาฏกรรมทางประวัติศาสตร์จริง ๆ แล้วก็มีสัญลักษณ์ที่คนจำได้เยอะ อย่างเด็กผู้หญิงในชุดโค้ทสีแดง
อ๋อ ใช่ใช่ที่เป็นสีเดียวในเรื่องเลย
ใช่ค่ะ เหมือนเป็นความหวังเล็กๆ ที่สุดท้ายก็ดับไป แล้วก็ฉากสุดท้ายที่ชินเลอร์เสียใจ ร้องไห้ว่าเขาน่าจะช่วยคนได้มากกว่านี้อีกนะ โอ้ยฉากนั้นบีบคั้นหัวใจมากค่ะ มันทำให้เราเห็นถึงความสูญเสียที่มันใหญ่หลวงเกินกว่าจะประเมินได้จริง ๆ
หม่วงจริง ๆ ครับเรื่องนี้ และแล้วก็มาถึงอันดับหนึ่งที่ทางBanYaiMovie เขาบอกว่า เศร้าที่สุดเท่าที่เคยมีมาเลย Grave of the Fireflies หรือสุสานหิ่งห้อย อนิเมะจากสตูดิโอจิบลีปี 1988
อืม พอพูดว่าจิบลี่คนอาจจะนึกถึงความสดใสแฟนตาซีนะคะ แต่เรื่องนี้คือคนละเรื่องเลย
คนละเรื่องจริง ๆ ครับ เล่าเรื่องสองพี่น้อง เซต้ากับเซตซุโกะ น้องสาวตัวเล็กๆ ที่ต้องดิ้นรนเอาชีวิตรอดกันเอง ในช่วงปลายสงครามโลกครั้งที่สองที่ญี่ปุ่น หลังจากเสียแม่ไปเพราะระเบิด
คือจุดเด่นและความโหดร้ายของมันคือ การนำเสนอความจริงของสงครามผ่านสายตาเด็กเนี่ยแหละค่ะ แบบตรงไปตรงมามาก ไม่มีการประนีประนอม ไม่มีการให้ความหวังแบบสวยๆ งามๆเลย มันเหมือนเป็นการต่อต้านสงครามที่ทรงพลังมากๆ โดยที่ไม่ต้องมีฉากสู้รบใหญ่โตอะไรเลย แต่ฉายให้เห็นผลกระทบที่มันตกอยู่กับคนตัวเล็ก ๆ ที่บริสุทธิ์ที่สุด
ใช่ครับ ดูแล้วมันจุกออก พูดไม่ออกเลย
เป็นความเศร้าที่มันหนักจริง ๆ ค่ะ ดูจบแล้วมันติดอยู่ในใจไปอีกนานเลย
ครับ สรุปแล้วหนังทั้ง 5 เรื่องนี้ก็พาเราไปเจอความเศร้าในหลาย ๆ รูปแบบเลยนะครับ ทั้งจากความซื่อสัตย์ความอยุติธรรม ความรักของพ่อแม่ โศกนาฏกรรมในประวัติศาสตร์ แล้วก็ผลกระทบของสงคราม
ซึ่งอย่างที่แหล่งข้อมูลเขาทิ้งท้ายไว้นะคะ ถึงมันจะดูแล้วเจ็บปวด แต่หนังเหล่านี้ก็เหมือนมาย้ำเตือนเราถึงคุณค่าของสิ่งดีๆ ในชีวิต ทั้งความรัก ความเห็นอกเห็นใจกัน แล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือสันติภาพนะคะ
ครับผม ก่อนจะจากกันวันนี้ ผมก็มีคำถามทิ้งท้ายไว้ให้ลองคิดกันเล่น ๆ นะครับว่า การที่เราได้อินได้สัมผัสความเศร้ามาก ๆ ผ่านเรื่องแต่ง ผ่านหนังพวกนี้เนี่ยมันส่งผลอะไรกับมุมมองหรือว่าวิธีที่เราจะรับมือกับความทุกข์จริง ๆ ในชีวิตเราบ้างหรือเปล่า ลองเก็บไปคิดกันดูนะครับ